รำวงชาวญัฮกุญนะครับ
เอ็นอา หลังโกงเอ็นก็ลงเอ็นไปลาจู ลานสั่งแล้วก็นอมมาเด ลานสั่งแล้วก็นอมมาเดป้าดีเดละที่เอ็นตาบายใบลามใบละตาดอเอ็นดอง ไว้ใบกาวจุงเจียม ไว้ใบกาวจุงเจียมไว้จะเก็บมาตั้งลงกุลเพ เพลงป่าหนังไว้ก็ไม่มาใครละก็ลังลาลงไม่ดากลงดากลงนาม ไว้ใบลาจะแม่ ไว้ใบลาจะแม่เจอใบกุ้งนะใบอย่างงานเตตองตองอัลปานานเตตองตองอัลปานานเตแต่นั่นละท้องอัลกองชูจาละกะจูละที่แม่นกะเราจากะจูละที่แม่นกะเรา ตองดวงมวยจากก้อยดำปักจากคอละตะดอยดอกเอ็ตองดวงมวยจากก้อยดำปักจากคอละตะดอยดอกเตทองป่าน้ำละท้องป่าน้ำละตั้งนู้ลงรำเอ็นลงเอ็นรำไม่ลงเอ็นรำไม่ยกุลโด เอ็นรำนากุลตาเกตังยองทางเป็นละตะเกนก็รำเอ็นรำนากุลตาเกตังยองทางเป็นละตะเกนก็รำเตท้องป่าน้ำละท้องป่าน้ำละตั้งนู้ลงรำเอ็นลงเอ็นรำไม่ลงเอ็นรำไม่ยกุลโด เอ็น เอ็นรำไม่ลงเอ็นรำไม่ยกุลโด
ตรงจวน ตรงจวนแพ้ก็ช่วยไว้ใบลาชู รันพลางไว้ใช่ไหมกระนำรันพลางไว้ใช่ไหมกระนำเทกำดองถ้าใบเคยไหวใบลาชูลาทูเธอเองใบลาชูลาทูเธอเอง เธอไม่เต้าถึงเจียม เธอไม่เต้าถึงเจียมเธอจะเจอมาตั้งลงกุลไว้ ไว้เจเจโตกระชาไว้เจเจโตกระชาจะฮักจะโดงจะจะออกโกตังจะโดงจะจะออกโก เธอไม่เต้าถึงเจียม เธอไม่เต้าถึงเจียมเธอจะเจอมาตั้งลงกุลไว้ ไว้เจเจโตกระชาไว้เจเจโตกระชาจะฮักจะโดงจะจะออกโกตังจะโดงจะจะออกโก จะดงดับลาตรงที่ก็ให้เดอ ลงรำจะก็ ประชา ญากุลประชา ญากุล ลูกจะก็ก็กูพรำเฮ้ยตาดาเจ็ดเนื้อปองลูกจะก็ก็กูพรำเฮ้ยตาดาเจ็ดเนื้อปองทางรำทางร้องฟังเพลงญากุลฟังเพลงญากุล นี่รำก็กูมาเฮ้ยตาดาเจ็ดเนื้อปองนี่รำก็กูมา ใครก็ได้เจอตะกองทางรำทางรำทางเพลงยาคุณเพลงยาคุณใจมวยกายาวานใจมวยกายาวานผู้ใจบานกายาวหอที่ทางทางจิตทางกรองที่ทางทางจิตทางกรองจิตดัลแต่กองกูน้ำให้ตะบือจิตดัลแต่กองกูน้ำให้ตะบือกำหึงกระแจงจะแท้กำหึงกระแจงจะแท้แต่รักแต่นักรู้จะให้ก็ชวนนักรู้จะให้ก็ชวนนักรู้กองผู้โลกก็กันตังคอยกองผู้โลกก็กันตังคอยจนตู้ทำตะกินจนตู้ทำตะกินจนตะลินทำปากไว้คิดดาลูกูนำให้ตะเวดคิดดาลูกูนำให้ตะเวดคิดตะพืชปองก็ปุรุมกำมึงรักโลกนะโลกไม่ดีกำหึงประจานจะแท้กำหึงประจานจะแท้แต่รักษาแต่นักรู้จะให้ก็ชวนนักรู้จะให้ก็ชวนนักรู้กองผู้โลกก็กันตังคอยกองผู้โลกก็กันตังคอยจนตู้ทำตะกินจนตู้ทำตะกินจนตะลินทำปากไว้คิดดาลูกูนำให้ตะมืดคิดดาลูกูนำให้ตะมืดกองผู้โลกก็กันตังคอยกองผู้โลกก็กันตังคอย
ไหวจากอยนำปักจากอละตะดอเอ็นดอเอ็นทองดวงมวยจากอยนำปักจากอละตะดอเอ็นดอเตทองป่านานละทองป่านานละตักน้องลงลำเอ็นลงเอ็นลำไลลงเอ็นลำเลยนะกูรอดอเอ็นลำยากูรุตาเอ็นแต่ยองทางเป็นละตักเอ็นก็รำเอ็นลำยากูรุตาเอ็นแต่ยองทางเป็นละตักเอ็นก็รำเตทองป่านานละท้องป่านานละตักน้องลงลำเอ็นลงเอ็นลำไลลงเอ็นลำเลยนะกูรอดอ
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับชุดการแสดงของพี่น้องชาวญักกุรนะครับ ที่บ้านน้ำลาดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็วันนี้การแสดงของเราก็จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยคร
ขอัเสียงปรบมือด้วยครับ
บ เรียกว่าชาวญักุร
ญักกุรครับ
นี่นะผมยืนซ้อมอยู่ข้างหลังซะนานชาวญักุร
อ่ะออกได้นะ
ออกเสียงซิออกเสียงซิ
มา
คุณพ่อบอกว่าไอ้มันยากตรงยะนี่นะคุณนะ
ยะยะเนี้ย
เวลาต้องออกจมูกหน่อยยะกุร คุณลองดิ
มันก็เป็นพื้นฐาน
บอกแห้งเด้อดังเสริมรูดออกมาเด้อยะกุร
เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหาย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราขยับมาข้างหน้านิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นักแสดงเดี๋ยวขอเรียนเชิญตัวแทนนักแสดงเพื่อรับช่อดอกไม้นะคะโอกาสนี้ใครขอกราบเรียนเชิญค่ะท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนายอุทัยพลพวกได้ขึ้นมามอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงและขอเสียงปรบมือต้อนรับบนเวทีค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
นี่แม่นี่นี่ก็คุณแม่เรียกว่าสวยสุดเลยนะ
นี่ชาวญักกุร
รับพร้อมกันเลยนะคะ
ครับท่านท่านผู้เกียรติลองออกเสียงพร้อมกันฮะหนึ่งสองสาม อ่าแบบนี้แหละแบบนี้เลย
ยังไม่ได้พูดเลย กำลังชั่งใจอยู่ใช่ไหมคะว่าออกเสียงถูกไหม
นี่แหละครับคุณแจงครับเป็นอู่ความรู้เรื่องราวของวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่นะครับ
ค่ะ
หาโอกาสได้ยากครับที่จะที่จะได้ไป ไปถือโอกาสได้ศึกษาหาความรู้พร้อมๆกันเช่นงานในทุกค่ำคืนตลอดจนถึงวันที่สิบเลยครับ
ค่ะโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็เราก็คงจะอยู่ด้วยกันไปจนถึงวันที่คืนที่ห้าเลยนะคะอยากให้ทุกท่านนั้นมาร่วมเป็นกำลังใจและที่สำคัญเลยเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมนะคะมีให้ลูกหลานได้สืบสานตลอดนะคะอยู่ที่เราเป็นผู้ใหญ่ด้วยส่วนหนึ่งและอยู่ที่น้องๆด้วยส่วนหนึ่งที่จะร่วมกันสืบสานศิลปะที่เป็นอัตลักษณ์ตัวตนของเราอย่างชัดเจนจริงๆค่ะ
ครับ ครับ เนี่ยกุรผมยืน
ยังไม่จบใช่ไหมคะ
ผมผมยังยืนซ้อมอยู่จริงๆข้างหลังผมซ้อมตลอดเลยนะ
ค่ะ
คุณท่องสคริปต์ผมไม่ไม่ผมท่องอย่างเดียวนี่กำลังศึกษาเรื่องราวของภาษาเช่นกันนะครับตอนนี้มาแล้วครับอาเซียนเราเปิดมาแล้วครับบวกหนึ่งครับมีประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนมาด้วยเช่นกันและแน่นอนครับในช่วงนี้เป็นการแสดงจากสามประเทศด้วยกันครับที่จะขึ้นมา